ค่ะหนึ่งกับเจ็ดละพ่อ
เออ
ค่ะ มือนี่ก็วันที่ยี่สิบแปดนะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะคะกับลาวพัฒนาค่ะ เดี๋ยวเขียนวันที่แป๊บหนึ่งมือนี่ก็จะบ่แตกจับคู่อยู่บ่พ่อ
ไม่ได้แตกทั้งสองตัวสามตัว
<laughs> มือนี่เนาะ <laughs> มือนี่วันศุกร์วันอันดีแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้จะมีอยู่เก้าเก้าจุดเด้อวันนี้
วันนี้บ่พ่อ
ครับ
ค่ะ วันนี้มีอยู่เก้าชุดแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บนล่างเหมือนเดิม
ค่ะบนล่างเนาะค่ะ ค่ะพ่อ
หาเลขวิ่ง
ค่ะ
วิ่งมีศูนย์
ค่ะเขียนแล้วค่ะ
มีสี่มีสาม
ค่ะ
เด่นที่ศูนย์กับสี่
เด่นศูนย์กับสี่เนาะค่ะ
ครับสามรอง
ค่ะสามเป็นตัวรองเนาะ
จับคู่
ค่ะ
สี่ศูนย์
ค่ะพ่อ
สี่ห้า
ค่ะ
สี่แปด
ค่ะพ่อ
สี่เก้า
สี่เก้า ค่ะเขียนแล้ว
หกสาม
ค่ะ
ห้าสาม
ค่ะพ่อ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
และสองเก้า
สองเก้านะคะ
สองเก้านี่เพราะว่าเอามาใส่เพราะว่ามันอยู่ในเลขสามตัวอยู่
ค่ะพ่อ
มันไม่มีอยู่ในเลขวิ่งหรอก
จ้า
อ่ามีตัวเดียวนั่นแหละ
ค่ะสามตัวมีกี่ชุดพ่อสามตัว
สามตัวมีสามชุด
ค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สามเก้าหก
สามเก้าหก
และหกสองเก้า
หกสองเก้าเนาะค่ะ
ครับผมเลขสามตัวเด่นให้ที่ศูนย์หกสามเด้อ
ค่ะ ค่ะศูนย์หกสามเนาะค่ะ ตัวเด่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
สองตัว เด่นสี่คู่
ค่ะพ่อ
คือ ห้าสาม
ห้าสาม
หกสาม
ค่ะ
สี่เก้า
ค่ะ
เจ็ดศูนย์
ค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะก็ ตัวเน้นก็คือห้าสามหกสามสี่เก้าเจ็ดศูนย์เนาะพ่อแล้วก็สามตัวเน้นที่ศูนย์หกสามเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ วันที่ยี่สิบหกนั่นก็เขาเลขวิ่งเนาะพ่อทางบนทางล่างเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ
ครับ
ค่ะมือนี่พ่อเซียนประโคนชัยก็ให้แบบ สวยงามเหมือนเดิมเนาะค่ะมือนี่ก็รอลุ้นกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะก็
เออนะ
ฮะ
ลืมตัวกันอีกลืมตัวกันอีกตัวหนึ่งเลย
ตัวกันเหรอคะ ค่ะเดี๋ยวเขียนให้ตัวกันเนาะ ค่ะตัวกัน
เป็นคลิปจุดพอดีเลยวันนี้
ค่ะไม่เป็นไรแล้วพ่อ
อ่ามันตัวกันเป็นเลขเบิ้ลเด้อหกหก
ค่ะตัวกันหกหกเนาะพ่อ
ครับผม
ค่ะ ตัวกันหกหกค่ะ
ครับทั้งหมดทั้งมวลก็หมดมีอยู่แค่นี้แหละ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะก็ขอให้พ่อร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพ่อ
ครับผมเช่นกันครับขอให้คองพารวยก็ร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนขอให้มีแต่โชคมีแต่ชัยมีแต่ลาภ
ค่ะ ค่ะพ่อ
และขอให้เฮงปังๆในวันนี้ด้วย
สาธุค่ะพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังจากเซียนประโคนชัยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่ยี่สิบหกนั่นเนาะค่ะลาวพัฒนาเซียนประโคนชัยเนาะค่ะวิ่งบนหนึ่งกับห้ากับเจ็ดเนาะค่ะกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องมือนี่เนาะค่ะ พอเซียนประโคนชัยก็ให้มาแบบเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นของวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะที่เลขวิ่งเขาหนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องทางบนทางล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มือนี่เนาะค่ะ คุณพ่อก็ให้มาแบบ ด่วนๆนะคะพี่น้องค่ะยี่สิบแปดตุลาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเซียนประโคนชัยเนาะค่ะบนล่างวิ่งเนาะค่ะศูนย์สี่สามเนาะค่ะ จับคู่คือสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปดเนาะค่ะสี่เก้า หกสาม ห้าสาม เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ สองเก้าเนาะค่ะ สามตัวให้มาสามชุดเนาะค่ะคือศูนย์หกสาม สามเก้าหก หกสองเก้าเนาะค่ะตัวกันเนาะค่ะหกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวกันหกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มา รุ่นตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งสายแล่นกายาพาดเด้อค่ะวิ่งศูนย์เด่นศูนย์เด่นสี่รองสามเนาะค่ะพี่น้องหรือพี่น้องบ่ชอบบ่มักตัวที่ เซียนประโคนชัยจับให้พี่น้องมีตัวมักในใจก็สามารถจับวินได้เนาะค่ะพี่น้องหรือบ่มักตัวที่พ่อเซียนประโคนชัยวงให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถ มักตัวใดอยู่ในชุดนี้เนาะค่ะก็สามารถ พิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพอเซียนประโคนชัยก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามานำเสนอ ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะพี่น้องก็รอลุ้นกันเนาะค่ะสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ว่า จะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็จะเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองเนาะค่ะแอดก็จะสรุปโค้งสุดท้ายของหวยลาวพัฒนาว่ามีกี่สำนักเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็จะมีหลายๆสำนักอยู่เนาะค่ะพี่น้องที่แอดเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะบ่หกกับเจ็ดนี่ละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็รอติดตามรับชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เอาก็ไปเที่ยวลาวพัฒนากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปเที่ยวลาวพัฒนาเนาะค่ะก็แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวเด่นจับคู่เนาะค่ะสี่เก้าหกสามห้าเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เด่นสามตัวคือศูนย์หกสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีตัวกันหกหกเองเนาะค่ะพี่น้องฝากแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆปังๆเนาะค่ะรวยๆอย่าเก็บอย่าจนขอให้รวยปังๆตลอดไปเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ